มาลุยกันนะฮะมาดูว่า ตัวนกเป็นน้ำมีคนถามเข้ามาว่า เวลาขี่ลาพาสมันจะอันติได้ไหมนะฮะ <laughs> เฮ้ยทำไมเรามาคู่กันเนี่ยเราไปล่างนี่ว่า เดี๋ยวกลับ <laughs> เดินผิดสาย นะเอ้ยบันกิรัสนิ่งเลยอ่ะ เครื่องแฮงอะบันกิรัส เครื่องแฮงเหรอ ต้องฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มเพื่อได้ให้ได้อันติไวๆ ยกแล้วยกแล้วไปเก็บเรียบสิเด้อโอ้ยเจอบันกิรัสเข้าไปหลังจากที่เครื่องแฮง กบกบโอ้โหหลบได้ว่ะ โป๊ะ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 เรียบร้อย โป๊ะโป๊ะโป๊ะเรียบร้อย เหลือ8รีบฟาร์มรีบฟาร์มจะได้อันติ กดไป ตีไป เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนีไปไหนอ่ะ <laughs> จะตายแล้ว <laughs> ไม่รอด อีกนิดนึงนั่นน่ะเอาพุ่งทีเดียวนี่ตายเลยนะ กบกบโอ้ไม่ได้ วิ่งมาละวิ่งมาละนกวิ่งมาละ ไป เรียบร้อย รออันตีอย่างเดียวตอนนี้อ่ะ เวลาอันตีเวลาขี่ลาพาแล้วจะอันตีได้ไหมนกน้ำเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ยังไม่เคยลองเลย ชุดไปกันดักปอมนี้ให้หมด ปั๊บเรียบร้อยดิ มา ดักหน้าดักหน้าดักปลาไปเฮ้ย ไงอะใครเร็วใครเร็ว น่าจะเอาเหรอโอ้โห ใครเร็วแรงกว่าเราอีก อันติเราจะได้ไหมเนี่ยตายแล้วตายอีก ไป ไปนกไอ้นกไอ้นกตายนะไอ้นก ตายไป เลจิเลจิ เลจิล็อกรู้สึกเลจิล็อกตีแรงกว่าไอ้ตัวนั้นอีก แรงกว่าเลจิบนอีก นี่ กดไป โอ้ยเดี๋ยวนก มันหนีได้แล้วนะ ยิงอันตีได้นะ อันตีเดียวจอด ติด ปลาทีนึงจอดเลย18ขอเก็บข้างๆก็ได้ ไม่ถึงอยู่ดี เดี๋ยวรออันตีนะฮะเราค่อยไปขึ้นลาพัด มาอีกนิดนึงโหพริกก็ไม่มีอะ ไม่มีไง มาสิเพื่อนเพื่อน เหลียวมานิดนึงได้ไหม เหลียวมาดิ นี่แบบนี้แหละ จะได้ลองไหมเนี่ย มีอันตีแล้วแต่ลาพาร์ทไม่อยู่ แล้วเราก็จะตายด้วยไง โอ้ไม่ได้ เหลืออีก4 นาทีนะมาดูว่าเราจะได้ขี่ลาพาแล้วกดอันติไหม <laughs> จะได้ไหมภารกิจของเราในวันนี้ ต้องขี่ลาพาแล้วกดอันติดูนะ ลาพาใช้อันติไปแล้วแน่เลยแหละ ใช้แล้วปะอันติ คูดาวเหรอ กดไป เดี๋ยว อันติได้นะเนี่ย อันติได้ แต่คูดาวกว่าจะได้อันติอีกทีนึงก็นาน เมื่อกี้รีบกดเกินนะ กลัวแบบมันจะไม่ได้กดไงกลัวลาพาสปล่อยลงกลางทาง ก็เลยกดก่อนนะ ทั้ง stream กดรอบเดียวโอ้ยโอ้ยโดนหัว เฮ้ยตายตายตาย โอ้โดน อะไรเนี่ย โอ้โดนอู ถ้ามีโหมดที่มันเล่นตัวซ้ำได้อะ เอาลาพาสกับเอาอูอะเล่นน่าจะมันนะ เล่นซ้ำได้ทั้งทีมอะไรเงี้ย ulti มาบอกนะไอจุดเขียวๆนี้ใช่ไหมคือ ulti ใช่ปะ ถูกไหม อันนี้เข้าใจถูกปะจุดเขียวๆที่บนหัวที่มันขึ้น ตรงข้างแมปอะ โอ้มาตายอีกแล้ว เฮ้ยตายง่ายอีกแล้วเนี่ย รอ ulti ก่อนเหลืออีกอันนี้เปอร์เซ็นต์93 94 95ละ96เหลืออีก2 นาทีมาดูแล้วเราจะได้กดอีกไหม ขอแบบสวยๆสักทีนึง ลาพาสลาพาสอย่าเพิ่งตายนะลาพาส เฮ้ยลาพาส อย่าเพิ่งกด ulti นะ ลาพาสรอด้วย ลาพาสไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยลาพาสกลับบ้านไปแล้ว <laughs> ลาพาสกลับบ้าน นี่ได้เลยโคซาแล้วก็แบบ กด ulti เลย ลาพาสลาพาสโอ้ไปไหนแล้ว <laughs> มาเร็วเร็วปึ๊บปึ๊บเออ เอ้ยมันสวยโอ้เก็บแบบ สุดยอดเต็มอ่ะ ปีมาดิ สับ speed 4x100 ไป 4x200อะ 4x300 4x4 โน้ต เรียบร้อยเอ้ยสวยนะเมื่อกี้อะทุกคนคือแบบเอ้ย คอมโบคู่กันมัน แล้วให้ลาพาสแบบวนรอบไกลๆหน่อยอะ ตรงวงไฟที่แบบ มีฝั่งตรงข้ามเยอะๆอะ เก็บเรียบแน่นะ แต่ต้องแบบจังหวะดีๆนกอูต้องกดแบบ ตอนจังหวะดีๆอะ ให้มันคุ้มค่าแต่การกดอันติ ปั๊บนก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 ตาย นี่กบอีกทีนี่เก็บไป2เลย นี่มา นี่นี่ อันติไม่มีนะ อย่าเพิ่งกดข้างนึกขึ้นนะ โอ้ จะตายแล้ว อันติจะมาทันหรือเปล่าไม่ทันอีกแล้ว นี่กดไป <laughs> แล้วไปลงตอนไหนอะเนี่ยมาชนเหรอ ชนกำแพงเหรอ ใช่ไหมเราพาชนกำแพงวะ เรียบร้อย เอ้ย combo กันดีนะทุกคนอาพากับนกอุอุนะฮะ นกเป็ดน้ำ นี่ โอ้โห ได้ M ด้วย 1,095 ต่อ 225 นะฮะ พี่ได้ M ไป 91 โอ้โห เอ้ย combo นี่ดี ดีเลยดีเลยไว้เล่นแบบตัวที่แบบปวนๆวงไฟที่แบบเข้าไป อันนี้ไม่ได้อะเข้าไปแล้วตาย เข้าไปแล้วตายอะไรอย่างเงี้ยใช้ ulti <laughs> ขี่หลังลาพาแล้วก็ใช้ ulti อูอูไป กวดเรียบ